สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำ อุปกรณ์ของการเล่นว่าวนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองตามไปดูนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มีเชือกเอ็นตกปลาแล้วก็โลนพันเชือกนะครับโลนพันเชือกมีตั้งแต่เบอร์ 4 นิ้ว 5 นิ้ว 6 นิ้ว 7 นิ้ว 8 นิ้วและ 9 นิ้วนะครับ 9 นิ้วคือความกว้างนะครับ ความกว้างของวงเนี่ยจากขอบสุดมาฝั่งนี้นะครับ ก็ 9 นิ้วนะครับ บรรจุเยอะมากนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับตัวใหญ่ๆที่ใช้เอ็นตกปลานะครับเอ็นตกปลาก็ใช้ประมาณเบอร์ อันนี้คือเบอร์ 120 ปอนด์นะครับ 120 ก็คือ 120 ปอนด์แรงดึงของว่าวนะครับ ประมาณ 120 ปอนด์ก็ใช้กับตัวใหญ่2เมตร50ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวเล็กๆ ก็ใช้โลนเล็กตามไปนะครับ เชือกก็ใช้ขนาดแรงดึงน้อยลงตามลงมา อันนี้ 40 ปอนด์ 60 ปอนด์นะครับ แล้วก็ยังมีเชือกทั่วไปนะครับ ที่เขาเล่นกันทั่วไปขนาดก็แล้วแต่ไซส์ของว่าวนะครับและขอขอบคุณก็เลือกให้ของ TikTok ตั้ง 91,700 ท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามมาตลอด ขอบคุณครับ